อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กันที่ ร้านช่างดำครับผม วันนี้ก็ อัปเดตกันอีกคลิปครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะผมนะ วันนี้ลูกค้า เดินทางมาครับติดตามจากช่องนะครับผม ก็ มองมองระบบโซลาร์เซลล์กันนะครับผมนะ หลายระบบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ไฟ แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ระบบ แผงโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็ระบบไฟบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้ปั๊มก็มีหลายรุ่นนะผมตัวชุดแผงก็มีหลายตัวนะครับ นะ วันนี้ก็ลูกค้าเดินทางกันมาเยอะเลยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต่อตัว
ครับ
แล้วต้องไปช่วย
นี่ นี่คือบรรยากาศ อ่า ในวัน วันหยุดครับผมวันเสาร์นะครับ แต่ก็วันเสาร์ทีมช่างเราก็ไม่ได้หยุดนะฮะไม่ได้หยุดเลยนะครับโดยเฉพาะ พี่ใหญ่ช่างดำนะครับไม่หยุดเลยลูกค้า ให้การสนใจเป็นอย่างมากครับผมนะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสองเจ้านะครับ
มันแบกตัวเองได้ถ้ามันน้อยขา
สองเจ้า ลูกค้าจากท่าตูมแล้วก็ลูกค้าจาก
ที่ผมมีเงินผมวิ่งมาซื้อแผง
อ่า อำเภอ นางรอง
จะได้ไฟมาก
นะครับ
ไฟมาก
นี่ครับ
มีคนต่อไหม
อ่านี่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 
เจ้าหนึ่งก็จะเป็นระบบ
ไฟเกินนี่ไม่เสียหายไฟขาด
อ่า เอ ซี เจ้าหนึ่งก็ระบบ ดี ซี เอ ซี นะครับผม ก็นี่ครับ
มาตรงต่อเอาตรงงาม
เคยต่อบ้างไหม เคยเคยต่อบ้างไหม เคยเคยทำ มีต่อนี้เนาะ มีต่อนี้เนาะ ต่อตรงนี้นะ
แล้วก็แนะนำระบบการ
แค่นั้นแหละ
การต่อสายไฟนะครับ
ปั๊มนี่ก็มีสามสายลากเข้าไปในนี้ครับ นั่นแหละเสร็จแล้ว เรียบร้อยเข้าใจเข้าใจ
ตัวนี้เป็นชุดชุดอ่า ชุดกี่วัตต์นะ ฮะ
มันมีวงจรมัน
ชุดกี่วัตต์นะของพี่
มีวงจรมัน
ชุดสองร้อยอ่าชุดกี่วัตต์ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง
สอง
สองหมื่น
สอง
สองพัน
สองพันสองร้อย
สองร้อยวัตต์
นี่สองพันสองร้อยวัตต์
สองพันสองร้อยวัตต์
อ๋อสอง
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่านะครับผมนะ
ครับผม แพงมันราคาถูก
นี่ครับ แพงถูกมากครับ
ถูกมากเลยตอนนี้
โปรแรง
ดูแรง
นี่ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ตำบลบกโคกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
นี่โอ้โหมากไกลเอา
สุรินทร์เหลา
สุรินทร์เรา
ไปเอาไปใช้งานประเภทไหน
ประเภทอ่าทำนาแล้วก็ทำนาแล้วก็ปลูกผัก
ทำหนับ อ๋อ
ทำนาแล้วก็ปลูกผัก
ครับ อืมอืม
แต่ตอนนี้ยังใช้วิธีเอาไปเพื่อทดลอง
อืม
อ่าทำนาก่อน
ทำนา
อ่า ถ้าทำนาได้ผลก็จะใช้เกษตรอย่างอื่น
อ๋อ
อ่า ที่ว่าทำนาต้องการดูว่าน้ำมันมันใช้ได้ขนาดไหน
น้ำ ครับ ครับ
ว่าเราน้ำมันพอที่ทำนาไหม
อืม
ถ้าพอที่ทำนาเราสามารถใช้เกษตรผสมผสานกับพืชอื่นด้วย
โอ้
อ่าเนี่ย
เจ๋วเลยเนาะ
เพราะถ้าไปเริ่มแรกเราจะไป ทำตุ้มรวมกันใหญ่ไม่ได้เราต้องดูประเมินน้ำก่อนว่าน้ำพออ่า
ครับ ต้องประเมินดูน้ำก่อน
ดูน้ำว่าเรา
เจาะเจาะบ่อกี่นิ้วฮะ
อ่าเจาะบ่อหกนิ้ว
ลึกอ่ะ
ลึกหกสิบเมตร
หกสิบเมตร
ครับแต่เจอน้ำที่ยี่สิบเมตร
อ๋อ ยี่สิบเมตรเจอน้ำแล้วแสดงว่าน้ำดีดิ
อ่าเจอน้ำยี่สิบเมตรครับ
น้ำดีนะ
น้ำดีก็เลยจะติดตั้งที่สี่สิบเมตร
อ๋อ โอ้ติดตั้งตัวสองพันสองร้อยวัตต์เลย
ตอนสองร้อยวัตต์
โอ้ใช้กี่แผงนี่
ใช้ ซื้อไปห้าแผงใช้สี่แผงก่อน
อ๋อครับครับครับ
เราต้องประเมินดูก่อนว่าสี่แผงมันโอเคไหม
อืม ครับ
ถ้าโอเคเราก็ใช้สี่แผงถ้าอยากให้มันเบา
อืม
คือ คือแผงเยอะ
อืมไฟก็แรง
การไฟแรง
อ๋อกำลังกำลังก็ได้
มันจะได้ดูน้ำดี กำลังก็ได้
อ๋อ
ถ้าสี่แผงปุ๊บโอเค
<coughs>
น้ำเหลือเฟือเพิ่มอีกห้าแผง
อืม อ๋ออันนี้อันนี้สั่งตัวไหนบ้างสั่งโครงโครงด้วย
ทั้งชุดเลย ทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลย
อ๋ออันนี้เขามีโครงขายด้วยใช่ไหม
มีโครงขายมีขาตั้งพร้อมเสร็จ
อ่าโครงด้วยเนาะ คือมาที่นี่
พร้อมเสร็จ
พร้อมเสร็จเลยนะพร้อมไหลนะ
ทุกอย่าง อ่าไปจับ เสียบปลั๊กไฟใช้ได้เลย
โอ้โห
ถ้าเราซื้อทีละชิ้นเราไม่ซื้อของเวลา
อ่า
เวลาเราไปวางมันไม่
อ่าใช่ใช่
ว่าการการเราเชื่อมเองมันมันมันวาง
อ่า
โครงอ่าโครงแผงไม่ได้
ครับ
ที่อยากซื้อเป็นเซ็ตเพราะอะไรอันนี้เขาซื้อสำหรับติดตั้งแผงเรียบร้อยแล้ว
อืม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 ครับครับ
มันจะง่าย
ครับ ราคาก็ถือว่า
ราคา
จับต้องได้นะ
ลดหมื่นกว่าบาทก็โอเคกว่า
นี่ส่วนลดเท่าไหร่นะ
หมื่นกว่าบาทหมื่นสี่พัน
มีส่วนส่วนลดนะ
อันนี้โปรล้วนๆตอนนี้
โอ้โหโปรล้วนเลยเนาะ
ถ้ามาช่วงนี้โปรล้วนๆโอเคครับผมครับ
อืมเอา ฝากกันด้วยครับผมนะ
ครับ
อันนี้ก็ยกของขึ้นรถนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่ะลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งอันนี้ป๋าป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋าอยู่ที่ไหนนะ
อยู่นางรองครับ
นางรองอ๋อเอาป๋าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วป๋าติดตามมาจากช่อง
ครับ
YouTube มา
ครับ
อ๋อดูในช่องที่รีวิวเลย
อยู่ใน search หาในเน็ต
อ๋อเจอเจอคลิปสงสัยเจอคนที่พูดอยู่มั้งเนี่ย
ครับ <laughs> ก็เลยดูว่า
<laughs>
เออ อธิบายดีเข้าท่าก็เลยว่าลองมาดู
อ๋อลองมาดู
เออ คือเราก็ไม่ได้ไปดูที่อื่นหรอก
อ๋อ ครับครับ
ก็ไปดูใน
อืม
ใน
ในเน็ต
ดูโฮมในในพวกนั้นน่ะ
อ่า ครับ
ปรากฏว่าพนักงานอธิบายเราไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเนาะอ๋อ
ไม่เข้าใจ เราต้องเจอคนที่อธิบายให้เราเข้าใจเราจะได้ไม่กังวล
ครับ ไม่กังวลเนาะ
ครับ ไม่กังวล
อ่าก็คือเรา
เพราะเรื่องไฟนี่ไม่เข้าใครออกใคร
ใช่ใช่ระบบไฟครับ
ครับ พลาดด้วยคือ คือชิบหาย
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับผมน้ำทางนู้น
น้ำก็ดีอยู่ครับ น้ำนี่ถือว่าเจาะลงไปสามสิบเมตรนี่เจอแล้ว
เจอแล้ว
ครับแต่เจาะ
อ๋อ
ทะลุไปหกสิบเมตร
ครับ
ครับ
อ่าวันนี้ป๋าเลือกเลือกใช้ระบบแบบไหนบ้างครับ
ระบบไอ้สองระบบ
สองระบบ
ครับ
อืม
ครับ
เรียกว่า D เอ่อ เอ ซี ดี ซี
ครับ
อืมระบบ
เผื่อเหลือเผื่อขาด
ปั๊มปกติมันมีระบบเดียวเนาะ
ครับ
อ่าเอ่อ เอ ซี อะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ระบบ ดี ซี
ครับ
แยกกันแต่นี่ป๋าเล่นสองระบบเลย
ครับสองระบบครับ
อ๋อใช้กี่วัตต์ครับเนี่ย
ขายพันห้า
พันห้าร้อยวัตต์
ครับ
พันห้าร้อยวัตต์นี่กี่แผง
สี่แผง
สี่แผงเนาะอ๋อวันนี้ป๋าเอาครบชุดไหมครบเซตเลยไหม
ครับ เอาเอาครบเซ็ต
เอาโครงด้วย
เอาโครงด้วย
โอ้โห
เออ
<laughs> มาคือที่นี่ครบจบเลยเนาะป๋าเนาะ
ครับ
อ๋ออยู่บ้านอะไรครับผมเผื่อใครอยากจะไปดู
อยู่ในนางรองครับ
อยู่อยู่ในตัวอำเภอเลยใช่ไหม
ครับ อยู่ในตัวอำเภอครับ
อ๋ออำเภอนางรองนะครับผมนะ ก็สามารถไปไปชมได้ครับนะ
ครับ
ปกติเอาไปใช้น้ำน้ำเอาไปใช้ประเภทไหนบ้างครับผม
จะเอาลงไปในนาบัว
อ่า
แล้วก็จะปั๊มรด พืชใน
อืม
ในสวนด้วย
ในสวนด้วย
ครับพวกไม้ยืนต้น
อ๋อ
อืม
คือคือทำไมถึงหันมาระบบ พลังงานแสงอาทิตย์ครับผมมันมันเป็นยังไง
ก็เนื่องจากเราต้องการประหยัด
ประหยัดเนาะ
ประหยัดครับ
อ๋อใช่ใช่
ครับ
พอถ้าใช้ไฟเต็มเต็มนี่ก็เนาะ
ครับเปลือง
อ่า เปลืองเหมือนกันครับอันนี้
ก็เลยหาวิธีประหยัดลดต้นทุน
ครับ ครับลดต้นทุนครับ
เพราะการเกษตรมันไม่รวย
<laughs>
แต่มันก็ไม่จน
ไม่จนนะ
แต่ถ้าทำดีมันก็มีกำไรครับ
เออ มีกำไรอ๋อครับวันนี้มามามาใครบ้างฮะ
ครับ อืม มากับลูกชายแล้วก็แม่บ้านครับ
อ๋อแม่บ้านเนาะมาสามคนนะครับผมนะ
ครับ
รถสี่ประตูนี่ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้เนาะ <laughs> เออ
ว่าใส่ไม่ได้
เอาเราเรามาลุ้นกันนะมาลุ้นกันนะครับผมนะน่าจะได้อยู่แหละนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืมโอเคโอเคครับผมขอบคุณมากครับป๋า
ครับครับ
นะลูกค้าติดตามมาจาก ช่องนะครับผมนะ ก็เดินทางมาจากนางรองกี่กิโลนี่ นางรอง
วิ่งผิดมันก็ไกลหน่อย ถ้าออกทางประโคนชัยนี่จะใกล้หน่อย
อ๋อครับครับ
นี่เราเล่นเข้าบุรีรัมย์
ครับ
เลยหลงทางมาเรื่อย
อืมอืมอืมครับผม
ครับ ครับ
มาทางนี้บ้างครับผมนะ นี่ลูกพี่
ตามเส้น
เอ้าลองยังอ่ะ
เอาแล้วยก
ยังไม่ได้ชมเลย ลองให้ใหม่วะ
ลงไม่ได้แล้ว
นี่
เพราะว่า
พอลองแล้ว
แกอยากหลานอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ อันนี้ป๋ามาจากไหนครับนี่
จากจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์สุรินทร์อ๋ออยู่แถวไหนฮะ
อำเภอขวาว
ขวาว
ครับครับ
โอ้อันนี้ใช้ตัวไหนพี่ลอง
แต่ปั๊มสามร้อยวัตต์ครับ
ปั๊มสามร้อยวัตต์
ใช้หนึ่งแผง
เฉพาะไฟ ดี ซี เหรอ
ดีซีอย่างเดียว
ไฟ ดี ซี อย่างเดียวครับผมหนึ่งแผงสามร้อยวัตต์นะ
ครับ
สามร้อยวัตต์นี่ชุดหนึ่งประมาณ เท่าไหร่นะ
ชุดหนึ่งจำราคาไม่ได้เลย
ชุดหนึ่ง
ประมาณ
เอ่อเจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันเนาะพร้อมแผงนะครับผมสามร้อยวัตต์
เดียว
เออเออเออแผงเดียวนะครับผมพร้อมแผง สามร้อยวัตต์นะครับผมนะก็ใช้งานได้ครับ
ใช้งานได้
ใช้งานได้
มีมีเบเกอร์
อ๋อ
เบเกอร์มาแล้วอะไร
อ๋ออันนี้นี่เบเกอร์มาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ของยี่ห้ออะไรเนี่ย
เอาขึ้นไปแล้วเอาขึ้นไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่น
ไหน
เอาขึ้นไปแล้ว
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
อ่า
ไหนอ่ะ
อ่าไหนตัวไหน
อ๋อนู่นใช่ไหมนะน่าจะกล่องนะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อตัวนี้นะครับผม มีมีมีชุดชุดควบคุมมาแล้วนะครับผมก็ซื้อไปก็ได้ทั้ง กล่องเลยชุดสามร้อยวัตต์นะครับผมเท่าไหร่นะกี่พันนะ
เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันบาทนะครับผมเจ็ดพันบาทได้ชุดนี้ไปเลยนะครับผมน้ำ
พันกว่าเจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันกว่าน้ำไหลนะน้ำไหลนะครับทดลองแล้วนะครับ
ทดสอบแล้วน้ำไหล
เนี่ยก็จะได้ชุดนี้ไปแล้วอันนี้ของเอามาเองใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้เอามาเองครับ
กล่อง อ่าแล้วก็มา
มีอันเก่าอยู่แล้ว
อันเก่ามีอยู่แล้วเนาะเออ
ประหยัดเงิน
นะครับ ก็พนักงานทีมงานนี่ก็จัดเซตให้ดีนี่ <laughs> ลูกค้าครับผมนะอันนี้จากคาตูมนะ
ครับจากท่าตูมครับ
คาตูมครับผมนะ
ไปขายข้าวมาเมื่อเช้าก็เลย
โอ้ มาเอานี่เลย
ครับมาเลยจัดเลยหนึ่งชุด
<laughs> เอฟ ซี นะผมนะ เอฟ ซี
เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอมันมี สี่ร้อยห้าสิบกับห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ราคามันก็ประมาณ สองพัน ขึ้นนะ สองพันเจ็ด สองพันแปด นะ นะครับ
ตัวนี้
นี่ โมโนอัพเซล
ที่ พิษณุมันแนะนำมา
อ๋อครับ
จะเอาไป สองพันเงินเท่าไหร่
ครับจะเอากี่วัตต์
มันมันมีใช้กับปั๊มน้ำอะครับ
อ๋อนี่ต้องคุยกับบอสเลยนี่บอสใหญ่
ตัวนี้ปั๊มน้ำยังไม่ไม่ นะ
ต้องปรึกษาบอสใหญ่เลย
ใช้คนไหนถึงดำ
ครับ นี่นี่บอสบอสดำๆนี่แหละนะครับ
นี่ซี่ให้ดำ
ครับเฮียดำ นะ <coughs> เอา ตรงนี้ก็จะเป็นชุดโครงนะครับผมโครงก็ ตัวนี้น่าจะใช้อยู่ กี่แผงนี่ อันนี้กี่แผงพี่
อันนี้ห้าแผง
ห้าแผงครับห้าแผง นี่ครับ เป็นแผง
โครงสี่แผงแต่ว่าเราจะใส่ห้าแผงครับ
อ๋อโครงสี่แผงแต่อัพเป็นห้าแผงได้ฮะ
ใส่ได้ครับผม ใส่ยี่สิบแผงก็ได้ครับเรียงกันอย่างนี้
นะ อืม โอ้นี่ของป๋านี่ <laughs> โอ้ จากท่าตูม นะครับ โอ้นี่นี่นี่ ใส่หลายคน หลายคนบอกว่าห้าแผงเฮ้ย ไอ้โครงนี้ใส่ได้ใส่ได้หรือเปล่านะใส่ได้นะ
ได้ได้แล้ว
ใส่ได้อยู่ครับผม
ต้องต่อมา
ต่อมาอีก อ๋อ นี่ครับ
งานประจำคือซ่อมรถงานอดิเรกคือ ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อปกติอยู่ไหนเนี่ยเช็ค
นิวเป็นหัวหน้าช่างอยู่นครชัยแอร์
โอ้โห
วันนี้มัน
หัวหน้าช่างเลยนะ
ครับครับ
อยู่นครชัยแอร์นะครับผม
ครับครับวันนี้ก็เลยอันนี้
อืม วันนี้ก็เลย มีเวลา
เกษตรคือเป็นงานอดิเรก
งานเกษตร